ใช้มาก็ค่อนข้างจะได้ผลดี
ได้ผลดีใช่ไหมครับ ที่ฉีดตั้งแต่เล็กๆนี่มันช่วยอะไรบ้างครับ
มันช่วยฟื้นฟูใบกับลำต้นให้มันสมบูรณ์ขึ้นเนาะ
ครับ
แล้วก็ทำให้ใบมันเขียวขึ้น แรกๆนั้นน่ะผมก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้ตัวนี้เนาะ
ครับ
ก็เพิ่งมาใช้หลังจากที่มาทดลองใช้อะก็เลยหันมาเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แทนไอ้ผลมันที่ออกมามันก็ดูว่าเออมันน่าพอใจกว่าก็เลย
ก็คือผลต่างมันชัดเจนกว่า ใช่ ตอนแรกที่ไม่ได้ใช้มันเป็นยังไงฮะ
ต้นมันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ไงช่วงนั้นน่ะนะ เพราะใบมันเริ่มมีพวกเพลี้ยพวกนั้นเข้ามายุ่งด้วยเนาะ
ครับ
ใบมันเริ่มเหลือง มีใบด่างๆนิดๆหน่อยๆด้วย แล้วก็เลยว่าต้องการฟื้นฟูไอ้ต้น ผมก็เลยบอกถ้างั้นก็เอาลองมาใช้ดูก็เลยเปิดใจก็เลยว่าเออไปซื้อมาใช้หลังจากนั้นมาก็ซื้อใช้มาโดยตลอดเหมือนกัน
ตอนนี้ก็เลยใช้คู่เลยตลอด
อืมใช่ใช้คู่ตลอดนะ
ครับ อันนี้แปลงอยู่ที่ไหนครับ
พบพระไทรงามอยู่พบพระ
พบพระไทรงาม